สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง plapraichannel อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะลูกปลาจะมาแกะกล่องพัสดุ อี พี เจ็ดกันแล้วนะคะลูกปลาจะมาแกะกันนะคะ
ข้างในเป็นอะไรเราเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
มาดูกันนะคะว่ามันคืออะไร
อ่าน้องปายน้องปายตื่นเต้นมากเลย
ต้องต้องมีผู้ปกครองดูแลนะคะ
ตื่นเต้น เป็น การใช้กรรไกรเนาะอาจจะรวดเร็วไปนิดนึงนะคะ อี พี นี้
น้องปายตื่นเต้นมากนะคะ รอกี่วันนะคะลูก
ไปดิ
เรารอประมาณกี่วันนะ
รอกี่วัน แปดแปดวันนะคะ
ห้าหก
ประมาณแปดวัน
แปดวันนะคะ
ค่ะแล้วก็ให้แม่ทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิมนะคะ แกะเลย
โอ้โห โอ้โห โห
มันเร็วมาก
น้องปายมันคืออะไรคะ
Pop It นั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวลูกปลาจะมาแกะให้ดูนะคะ
อ่ะอย่าเล่นกันไกลค่ะลูก
เราจะมาแกะให้ดู
ไม่มันมี
ทุกคนเดี๋ยวลูกปลา
ไหนไหนแม่
ไม่
จะมา
ดูสิ
พี่ปา
ไหนแม่ดูสิมีอะไรมั่งโอ้โห
มีทั้งหมดห้าอันนะคะเดี๋ยวเราจะแบ่งกันแกะเนาะแกะเลยไปแกะเลย
แม่ เป็นอย่างที่อันนี้ของปลอมนะนะคะทุกคน
ใช
ของปลอมหรือของ
่
แม่
ของเสมือนนะคะ
แม่จ๋าเหมือนเหมือนจะ
ของเสมือนจริงค่ะลูก เราซื้อมาจากจีนค่ะ
แม่จ๋าขอบอกเลยขอบอกเลยว่าเหมือนที่หนูคิดไว้จริงๆอ่ะถ้า
น่ารัก
เกิด
แต่สีสวยเนาะ
สีสวยมากสีใช้ได้เลยนะคะ
A
อือหื
B
อ
C
เออทุกคนบอกไปไปบอกรายละเอียดดิไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน
D ทุกคนอันเนี้ย
มีอะไรมั่งคะลูก
แล้วก็
อันนี้รูปอะไรคะ
อย่างที่น้องปอยคิดไว้เลยมันจะมีลายแบบนี้อ่ะอย่างที่น้องปอยคิดไว้เลยอ่ะ
เนี่ยทุกคนเห็นไหม ครูทุกคนลูกปลาก็เห็นเหมือนกันเนี่ยทุกคนตรงเนี้ยมันมีลายเป็นอันนี้ด้วยอ่ะ
เป็นอะไรอะลูก
อันนี้เป็นลายคัพเค้ก
ใช่
ใช่ค่ะ
ลายคัพเค้กด้วยอ่ะ
หนูอันอันนี้หนูเห็นเป็นอันแรกเลย ไม่พี่ปาอันนี้หนานะ
อันนี้ เดี๋ยวให้แม่ทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิมเนาะ
หนา
ใช
โอเค
ทิ้งลิงก์ไว้ข้าง่ล่างเหมือนเดิม
แม่จะเอามารวมกันนะมันจะได้เท่าไหร่
ได้เดี๋ยวแกะช่วยแกะมาเรียงกันก่อนมีอะไรมั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกปลา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อันอันเก่าเรามีแล้วใช่ไหมคะหนึ่งอัน
มีแล้วอันหนึ่งนะคะ
ขอพี่เอาก่อนนะคะ
อืม
มันไกลมันไกลทุกคนอันนี้มันเป็นซิป เฮ้ยทุกคนมันแถมลูกเต๋า
อ๋อเป็นซิปล็อกสวย มันมีลูกเต๋าด้วยไหนไหนแม่ดูสิ
ลูกเต๋ามาให้ด้วยนะคะนี่
โอเค อันนี้มันมีลูกเต๋า
อันใหญ่เท่าหน้าลูกปลาเลย
อันนี้เอาไว้เล่นนะแน่เลยแม่ว่า
นั่นนะคะ
เล่นเป็นครอบครัวไง
นี่มาครอบครัวนะคะ
ไม่มันเล่นได้สองคน
สองสามคนเลยแหละมันใหญ่มากไปออกมาดิโอ้โหแถมลูกเต๋า
ใช่ โอ้มันเป็นซิปด้วย
ใช่อุ้ยอันใช้ดีนะคะทุกคนเก็บซิปไปใช้ได้
ไม่ทุกคนเป็นเป็นอย่างที่น้องปายคิดไว้เลยอ่ะ
เก็บถุงไว้ลูก อ่ะน้องปาย
คือมันจะมีลายตรงเนี้ยลายตรงปุ่มอ่ะเป็นอย่างที่น้องปายคิดไว้เลยอ่ะ
อันนี้ลายอะไรอะคะลูก
ลายตรงปุ่ม
มันลายอะไรอะคะ
ลายปุ่มลายคัพเค้ก
คัพเค้ก
อันส่วนอันนี้เป็นลายหยดน้ำค่ะทุกคนลายหยดน้ำ
ไม่ ลายหยดน้ำหรอ เป็นสตรอเบอรี่ไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะแต่ตรงนี้เป็นลายหยดน้ำ
ไหนมันมีลายด้วยหรอแม่มองไม่เห็นนะคะลูกไหนแม่ขอดูหน่อย
มันไม่ค่อยจะเห็นนะ
อ๋อ
แล้วเลยอันนี้นะคะก็จะเป็นลาย
โอเค
A B C D แล้วก็ถึงห้านะคะนี่ถึงหกนะ
มันจะไม่ค่อย เห็นนะคะ อันนี้เป็นอะไร เป็นลาย
ลาย A B C D นะคะถึงห้าถึงหกมีหกตรงนี้ด้วย
ไม่ปลาถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเราสั่งใหม่ทุกคนมันจะหนาหมดเลยนะทุกคน
อ๋อโอ
ใช่
คือ
เค
แล้วก็มีอันนี้เป็นลายคัพเค้ก
มันดีเนาะ
ลายคัพเค้กนะคะ
ส่วนอันนี้ไม่มีลายนะคะส่วนอันนี้ไม่มีลาย
อันนี้ไม่มีลายเป็นสีใสรุ้งนะคะ
ส่วนอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะลูกปลาซื้อมาอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็อันนี้นะคะเป็น Pop It อันยักษ์ที่ลูกปลากับปลายนำเสนอมากเลยทุกคนดูดิอันใหญ่แบบใหญ่สะใจมากดูดิคะ กดนี่คือกดเป็นชั่วโมงก็อาจจะไม่หมดด้วยซ้ำ
อืม
ทุกคน
เฮ้ยมัน
เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนแม่แม่จ๋ารู้ที่ที่จริงมันมีแบบ สีแบบเรืองแสงปิดไฟปิดไฟแบบแล้วก็เรืองแสงก็ได้มีนะก็มีนะ
มันมีหลายสีมากเลยค่ะ ใช่มันมีหลายแบบทุกคนอาจไปดูได้เลยนะคะ
ใช่
นี่
เฮ้ย
อืม
มันแบบ
อันนี้เราแกะพัสดุก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำอะไรนะ
ถ้าใครอยากให้นะคะลูกปลาจะมารีวิวว่ามันจะทำยังไงเล่นยังไงนะคะ
ว่าวิธีการเล่นมันเล่นยังไงใช่ไหมคะ
วิธีการเล่นมันเล่นยังไงนะคะแต่คลิปนี้รีวิวอย่างเดียวไปก่อน
แป๊บนึงนะ
ทำไมเด็ก
นะคะ
ทุกคน
สมัยนี้เขาฮิตจังเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีว่าวิธี
เราจะมาดูกันนะคะว่าทำไมมันฮิตนะคะแล้วก็ทำมันเล่นยังไงนะคะ
โอเคค่ะ
โอเค
อันอันนี้อันนี้พี่ปาลองลองดูอีกด้านสิทุกด้านอ่ะมันหลวมหมดเลยเนี่ย
โอเคทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามช่อง plapraichannel ด้วยนะคะบ๊าย
เดี๋ยวไอจะไป
บ๊ายบ
บาย
อวดพี่ไอแด้
าย น้องปาย บ๊ายบายค่ะลูก
บ๊ายบาย บ๊ายบายให้น้องปาย